เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมแต่ว่าถ้ามันเป็นบัญชีพี่จอนนี่เฉพาะงานนี้เท่านั้น นะครับเฉพาะงานนี้
ครับผมบอกว่าดึงเข้ากลุ่มเลยครับบอส
ได้ครับเดี๋ยวแอดมินตอนนี้โอ้หลายๆคนเลยครับ
โอเคครับบอส
ครับลุยแล้วก็ฝากของอีหลาวันที่21เด้อเพลงมาอีหลา
21ครับพี่น้องวันที่21นะครับ
ที่จินตลาแล้วก็ของน้องโซเฟียวันที่23ทำบุญไปเลยที่ว่า
ตัวจริงบ่คือในโทรศัพท์
21นี่เพลงของอีหลา
เด่นน้องโซเฟียยังงาม
น้อยๆนะบอก
ของโซเฟียอยู่ช่อง หน่อยขาน้อยแล้วเป็น
ตักถือทายดูไหม
บ่ทายอยู่แล้วมั้ง
แม่ค้าแม่ขาเอาเปล่า
ครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงขึ้นมา
เฟีย ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ครับ
ขอบคุณกำลังแอดมินนุ่นครับแอดมินนุ่น
ครับพอดี FC เพิ่นมาพ้อกันครับ พ้อกับน้องโซเฟีย
แม่ยังก็คือ
แม่ปีจ้ะ
แม่ปี ค่ะ อู้เสียนนท์ บ่คือในโทรศัพท์ น้องโซเฟียยังสวย พี่อุ้งอิงตอนไหนจะมา
น่าจะมาละจ้ะ
ครับ จักทายเลยเอาเลยเด้อข้อยบ่จัก
ใช่แล้วครับเอดีไซน์ครับ
จะพอเขาจะว่าเวลาเขาเห็นการมาเนาะ
ผมแมน
ว่าบอกมันไม่เห็นตัวจริง
ครับ
โอ้ยสาธิตนี่ดิ
นี่เด้นะนี่เด้นี่เด้แล้วรอกันไหน
สาธิตท่องจันทร์ ครับพอดีมาพ้อท่านสาธิตครับ
จะให้ป้าบ่
เป็นรปภอยู่นี่ครับ คุมงานครับเพิ่นคุมงานครับมื้อนี้
นี่พอเอาหรือว่าหาม นี่พอเอาหรือว่าสบู่น่ะ
ไฟดับครับช่วงนี้ไฟดับ
โอ้สวัสดีโอ้เพื่อนสวัสดีสวัสดีครับเพื่อนขอบคุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้ยเพื่อน เพื่อนสวัสดี เป็นยังไงอ่ะ โอ้ผู้ดูแลนาวัตถุผู้รักษาความสงบ
แม่ผู้ใดมีเรื่องมีราวต้องผ่านคนนี้ดิ
เฮ้ยนี่แหละการไง
เอาละ
แม่ครับเนี่ยมองได้สงบมองยุ่งมองหันแล้ว แม่มองเขาตีกันเขาตีกันไปนะ
ตัวนี้บัตรฝากรถ
ไม่ได้เพื่อนเขาแล้วมั้ง ได้ยอดเขา
ไปที่เฮา
เห็นบางทีเราอ่ะ ไม่ได้มาตัว
หายใจบ่ครับหายใจบ่ครับ
เป็นแฟนคลับนะคะ
กินคุณให้เพื่อนเอากินแล้วก็เป็น
แม่ได้ยินค่ะแม่ขอบคุณหลายๆ
บัตร
มันมีเด้อ
มาทางไหนเลยเนี่ย มาทางเขาทางนี้
กินน้ำห้ามเนาะสีมาไหนแต่น้ำกินกันกิน
สองตัวนะครับ สองคนครับ อ๋อก็ถีบครับ โอเคครับเข้าเลยครับ
บ่ได้ทับตายังนอนออกจากออกมาเนาะ
ออกมาครับ
ครับ
โอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งสาวหน่อยเด้อ